ตอนนี้ก็เป็นเรื่องจุดเสี่ยงของเราก็มีอย่างเช่นผาหินดำนะครับ ออกไปแหลมกระทิงที่ค่อนข้างอันตราย แล้วก็ หาดพีด้อมนะครับเมื่อก่อนที่มี นักท่องเที่ยวเป็นนักศึกษามอมาจมน้ำเสียชีวิตไปท่านหนึ่ง เจอมาคือนักท่องเที่ยวเป็นผู้หญิง คือหน้าตาก็ดีด้วยนะใส่ขาสั้นเดินมาคือก็มาคนเดียวเดินคนเดียวซึ่งค่อนข้างจะเปลี่ยวและอันตราย ตอนนี้ทางสถานีตำรวจภูธรกะรนเนี่ยตอนนี้ก็ได้ขอมาทางเทศบาลขอให้ไปเพิ่มกล้อง CCTV นะครับดักตรงนั้นเพื่อในการตรวจเช็คนะครับแต่ก็ตอนนี้เราก็มีความคิดว่า ในส่วนของผาหินดำเนี่ย คนไปเที่ยวแล้วลงมาแหลมกระทิงข้างล่างบางทีมืดได้กลับไม่ถูกเคยมีครั้งหนึ่งผมก็ไปช่วยขึ้นมานะครับโดยตอนป้องกันของเราเนี่ยไปช่วยขึ้นมาของสำนักปลัด ก็ปรากฏว่าเป็นตอนลงไปดีนะชมวิวชมพระอาทิตย์ตกน้ำแต่พอตอนกลับไม่ถูกเนื่องจากมืด อันนี้ก็มีความคิดว่าเดี๋ยวจะเอาโซลาร์เซลล์นะครับเป็นสัญญาณไฟที่ติดไว้ที่ผาหินดำ นะครับเพื่อช่วยนักท่องเที่ยว แล้วก็ตอนนี้ก็มีความคิดอยู่ร่วมกับทางฝ่ายปกครองกำนันนะครับ มีความคิดว่าเนื่องจากว่าที่ผาหินดำเนี่ยตอนนี้เป็นที่เที่ยวที่คนนิยมมากใครๆอยากจะมา อันนี้ก็มีความคิดว่าเนื่องจากห้องน้ำห้องส้วมเราไม่มีที่ตรงนั้นเป็นที่เรียกว่าป่าชุมชน ซึ่งมีประธานโดยกำนันวินัยชิดเชี่ยวนะเป็นประธานตรงนั้นอยู่ ก็ได้พูดคุยกันว่าต่อไปเนี่ยเราน่าจะหา งบประมาณส่วนไหนที่จะทำห้องน้ำห้องส้วมให้กับนักท่องเที่ยวได้ใช้ก่อน เพราะว่านับวันก็ยิ่งมากขึ้น ซึ่งถ้าหากมีห้องน้ำมีคนไปช่วยดูแลขายของอาจจะเป็นหูเป็นตาสำหรับคนที่แปลกปลอมเข้าไปที่จะทำไม่ดีไม่ร้ายให้กับ ให้เสียชื่อเสียงในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็ เกิดภาพพจน์ที่ไม่ดีนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ช่วยกันดูแล ตอนนั้นก็ปัจจุบันนี้ที่ผาหินดำก็มีอยู่ น้องเขาอยู่เจ้าหนึ่งเข้าไปขายของอยู่ ก็ถือว่าเป็นยามให้เราในตัวเลย เพราะเขาจะกลับตอนสุดท้าย นี่ผมก็มีความคิดว่าโดยเฉพาะผาหินดำเป็นสิ่งที่คนเที่ยวกันมากเนี่ย ว่าเวลาคนเข้าไปจะใช้สแกนโดยคนไปให้ลงชื่อไว้ แล้วก็ช่วยเขาเช็คว่ากลับขึ้นมาหมดหรือยังหมดหรือยังเนี่ยกลัวว่าปัญหาจะเกิดขึ้นนะครับ ก็กลัวมากลักษณะนี้ก็เราไม่อยากให้คดีอย่างนี้เกิดขึ้นและเมื่อวานผมก็ไปประชุมที่ตำรวจที่สถานีตำรวจเมืองนะครับ ก็โดยท่านผู้ว่าเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีในรายการที่จะ ช่วยกันป้องกันในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวที่ว่ามันมีความเปลี่ยวหรือก็อันตรายกับนักท่องเที่ยวได้เนี่ยแต่ละที่แต่ละที่นี่รวมแล้วหลายจุดนะครับ ของกรณีก็มีหลายที่ ก็อันนี้จะให้ช่วยกันป้องกันนะครับ โดยร่วมกับของเราเนี่ยคุยกับสถานีตำรวจนะครับ ตอนนี้มีเอาตู้แดงไปตั้งไว้เพิ่มขึ้น เพื่อให้เวลาผ่านให้ไปตรวจ นะครับ อย่างน้อยก็ระงับเหตุเบื้องต้นนะครับ